อร่อยเลย
พาลูกน้อยออกเดินทางแววตาเธอสดใสเสียงหัวเราะดังก้องไกล บนเส้นทางนี้มีเราไปด้วยกัน ขับลับไปสู่ป่าเขา ทุ่งหญ้าบอกเมื่อเบาๆจับมือน้อยแม่น้อยนอกไปพบเจอตามเพื่อนของเรา
ตรงนี้เป็นบ้านพี่เติร์ดก้อนกรวดต้องเลี้ยวเข้าไปอีก นี่นะ ซ้ายมืออันนี้น่าจะก้อนกรวด โอ้ยขอให้ได้กลางเถอะอันเนี้ย ไปเดี๋ยวลงไปสอบถามกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ก้อนกรวดแคมป์นะครับก็เมื่อกี้เนี้ยเข้าไปใน ฮิวใจ camping นะครับแต่ว่า เสียงดังนะครับเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีการก่อสร้างอยู่ นี่ครับก็คือตอนแรกเราตั้งใจจะมา ที่นี่นะครับฮิวใจ แคมปิ้งแอนด์คาเฟ่เพชรบุรี แต่ว่าคือเขามีก่อสร้างอยู่ ตรงข้ามลานเลยเสียงดังมาก ก็เลยเดี๋ยว ไว้รอบหน้าดีกว่าก็เลยต้องหาลานใหม่ก็เลยขับรถมา อีกประมาณ30นาทีนะครับตอนนี้ก็เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วก็เลยมาเลือกที่ก้อนกรวดแคมป์ตอนนี้เย็นแล้วผมต้องเลือกที่ลงแล้วครับก็เลยเลือกเป็นก้อนกรวดแคมป์เพราะว่า มันอยู่ริมน้ำแล้ว ลูกผมเนี่ยสามารถลงไปเดินเล่นตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นน้ำตื้น นะแล้วก็ ต้องบอกว่าลานเป็นลานที่แบบคือลานเขายาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ ตรงนู้นเลยนะครับแต่ว่า ห้องน้ำเนี่ยมันจะมี2จุดตรงนี้ กับตรงนี้ นะครับทีนี้เนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณที่ร่มมากๆนะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะเลือกกางตรงนี้ใกล้ๆชิงช้าตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกว่า คือ จุดพ่วงปลั๊กไฟเขาเนี่ยค่อนข้างไกลจากริมน้ำมากๆนะครับมันจะเป็นแนวตรงนั้นทั้งหมดเลยนะผมก็เลยอาจจะต้องกาง ตรงนี้เพราะสายผมอาจจะยาวไม่ถึงริมน้ำ นะครับ ก็จะห่างจากริมน้ำประมาณนี้ก็โอเคเดินไปได้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนนะครับเพราะว่าเย็นแล้วและเดี๋ยวมาเดินดูลานกันนะครับดูบรรยากาศช่วงเย็นกัน
ไม่เอากินให้เรียบร้อยเดี๋ยวแม่ทำเอง แก้มหน้า กินขนม นอนเลยนอนเลย ไม่ไหว แล้ว อ่า แล้วหนูจะเล่นยังไง อืม เล่นยัง กินยังลูก
มือหลบลูก
เอามือ ให้ใครอะให้
โอเค
เดี๋ยวนะ
คิด Camper เธอชอบไหม ยังมีหลายที่ที่ยังไม่ได้ไป ถนนที่ยาวไกลก็ไม่เป็นไร แค่มีเธออยู่ตรงนี้ก็อยากไปทุกที่เลย บางวันก็แค่อยากหยุดคิด หยิบเต็นท์เสร็จที่ชอบเตรียมออกไป มีรอยยิ้มมีเต็นท์และเธอ พร้อมออกไปพบเจอสิ่งใหม่กันอีกครั้ง เสียงใบไม้ไหว เบาๆลำธารก็ไหล เรื่อยไป ชื่นใจทุกทีที่ได้ยิน ให้รู้สึกฟิน ไม่ไปไหน ลูกคิด Camper ไปเที่ยวกัน ให้เธอมาเติมเต็มความสุขกัน แบ่งปันเรื่องราวใต้แสงไฟ ที่ที่เราไปมันดีเสมอถ้าไปกับเธอ ลูกคิด Camper so happy of camping คือทุกสิ่งของการเดินทาง มีรอยยิ้มมีเต็นท์และเธอ พร้อมออกไปพบเจอสิ่งใหม่กัน อีกครั้ง
ยกขาเลย จับมือป้าเลย อ่ะจับมือป้าจับได้ไหม จับได้แล้ว ยุงมาแล้ว
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
เอาอุ้ย
หอมหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวล่วงป้า เดี๋ยวให้ไปถึงป้าก่อนนะค่อยจุ๊บจุ๊บให้ป้านะจุ๊บ
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวร่วง
ไม่ถึง ไอ้เคียวทีเอาถึงป้าก่อน ที่ขอบมามาขอบมาดิ นี่มาไหม เยอะชอบไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวอีกที่นึงนะ โอเคมา ยุ่งไหม ยุ่งลูก ยุ่ง เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาจับไม่แน่ โอ้ย ไก่ไก่ไก่ ไก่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  เอาอีกเหรอ เอาไงใส่ เอาใส่หมวกด้วย ใส่หมวกด้วยแล้วกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกด้วย แม่ใครอ่ะ อืม อืมอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไก่เลย ตัวอะไรอ่ะ กระต่ายเหรอ แต่ร้องเพลงอะไรไก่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  ทำอะไรพ่อหนู ไก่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  ทำอะไรพ่อไหม
วันนี้เรากว่าจะเซตเต็นท์อะไรกันเสร็จอ่ะก็คือมืดเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกกางเต็นท์เสร็จแล้วก็พาลูกเดินเล่นอะไรแบบนี้ทีนี้ มันเหมือนแบบจะมีฝนตก เราก็เลยกาง tarp ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องมากาง tarp กันอีกอะไรอีกก็เลยมืดเลยนะครับ ไม่ได้พาเดินดูลานเลย เดี๋ยว ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินดูลานแล้วก็สรุปทีเดียวเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ย เราจะทำเลนาโชกินนะครับ จริงๆอ่ะ เราเตรียมมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะทำกินกันตอนเย็นเนาะ
ใช่แต่มันไม่ทัน
แต่มันไม่ทันนะครับ แต่ว่าก็คือเราเตรียมมาแล้วอ่ะ เราก็เลยเดี๋ยวเอามากินเป็นออเดิร์ฟก่อน
อืม
จริงๆอ่ะมื้อค่ำของเราอ่ะก็คือชาบูเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวกินออเดิร์ฟก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำชาบูกันนะครับ นี่เราก็ใส่ไก่ก่อนเลย
แล้วก็ใส่ไก่ไปก่อน แล้วก็ใส่หอมนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็ตามด้วยผักสลัด แล้วก็ตามด้วยปูอัด แล้วก็ใส่ชีสดิบ แล้วก็ซอสพริกศรีราชานะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสพริกศรีราชานะคะ คนให้ทั่วๆให้เครื่องเข้ากัน
เดี๋ยวเราจะชิมแล้วนะครับ ลองดูดิ
จุใจใช่ไหม เอาวางนี้ค่ะ
เฮ้ย อร่อยเลยถ้าเราพลาดแล้วอะเราน่าทำแบบ ว่าคนละห่อไปเลยนะ
อืม ไม่ เรามีรสชาติไง
ก็คือผมก็ไม่เคยกินมาก่อนนะ ก็
อืม
ดูมาแต่ก็คือมันไม่ใช่สูตรที่แท้จริงหรอกเนาะแต่ก็คือเหมือนแบบสูตรที่เขาทำกินกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาลอง
อืม มีประโยชน์ด้วย
ก็ ไม่ได้คิดว่ามันจะ
อืม
ไม่คิดว่ามันจะอร่อยได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่งหืม เผ็ดตั้ง อืม
ซอสพริกศรีราชามันออกเผ็ดแบบเผ็ดเลยอะ
อืม
นะ
ใช่อร่อยค่ะ
ดูดิ
อืม เครื่องแน่น
เหมือนเอาไส้เคบับมากินกับมันฝรั่งทอดอะไรเงี้ยนะ
อืม
ถ้าใครเคยกินพวกเคบับอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเอาไส้เคบับมากินกับมันฝรั่งอ่ะ
กินแล้วติดเลย กินแล้ววางไม่ได้ ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเราไปทำชาบูกินกันเลยดีกว่า ไป โอ้ยกินหมดไหมเนี่ย
บางวันก็แค่อยากหยุดคิด หยิบเต็นท์เซตที่ชอบเตรียมออกไป มีต้นไม้มีแสงแดดอุ่น กังกาวีร้องนั่งใต้ต้นไม้
แล้วเราต้องตีให้มันแตกไหมเนี่ย
เสียงใบไม้ไหวเบาเอวลำธารก็ไหลเรื่อยไป ชื่นใจทุกที่ที่ได้ยิน ให้รู้สึกฟินไม่ไปไหน ลูกคิดแคมเปอร์ไปเที่ยวกัน ให้เธอมาเติมเต็มความสุขกัน
ที่เราเบาเบาแก๊สหน่อยดีกว่า
แบ่งปันเรื่องราวใต้แสงไฟ ที่ที่เราไปมันดีเสมอเธอไปกับเธอ
ขอแล้วกันนะชิ้นเนี้ย ของใครไม่รู้
นั่งล้อมวงกินข้าวเย็น จ้องตากันตอนมื้อค่ำข้างกองไฟ เสียงจิ้งหรีดข้างเต็นท์เบาเอว วันนี้เราคงหลับฝันดีแน่ๆ
ชาบู อร่อยมากครับ ก็คือเราเตรียมมาเองเป็นไก่กับเนื้อนะครับน่าไปนะ เพราะว่าพวกเราไม่กินหมู เราก็เลยทำมาเองเป็นไก่พริกไทยดำแล้วก็เนื้อ หมักกับไข่นุ่มเลย อร่อยคือพรุ่งนี้เราจะไป งาน X f r นะครับที่เทนชิแคมป์เพชรบุรี เราก็เลยมาต้องมาเลือกกลางแถวเพชรบุรีนะครับเพื่อที่จะให้ใกล้กับเทนชิแคมป์พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราเก็บเต็นท์ก็ไปได้เลยเดี๋ยวยังไงอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจลานกันวันนี้เดี๋ยวขอกินอะไรให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เย็น ก็เดี๋ยวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปอาบน้ำแล้วก็นอนครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
หอมไหม หอมแม่ด้วย หอมแม่ด้วย จับแม่แน่นๆ
สวัสดีตอนเช้าครับ ที่นี่นะครับ ก้อนกรวดแคมป์เพชรบุรี
ก็สำหรับใครนะครับที่รอดูมาจนถึงตอนสรุปลานเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมวางกล้องค่อนข้างไกลมากนะครับและผมเองเนี่ยก็ดันลืมเสียบสายไมค์นะครับทำให้เสียงที่ผมพูดเนี่ยเข้าไมค์กล้องโดยตรงนะครับซึ่งมันไกลมากๆเสียงก็เลยออกมาเบามากๆคลิปนี้ผมก็เลยจะมาบรรยายสรุปลานให้ฟังนะครับถ้าดีไม่ดียังไงเนี่ยก็ช่วยฟังจนจบแล้วกันนะครับแล้วจบคลิปแล้วเนี่ยก็ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือจะแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองก็เสียดายเหมือนกันนะครับเพราะในคลิปนี้ตอนสรุปลานอ่ะผมก็พูดอะไรไปเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพจ Facebook ที่โดนแฮ็กไปนะครับก็จริงๆในคลิปนี้ก็จะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆแหละนะครับให้ช่วยติดตามเพจ Facebook ที่เราสร้างใหม่นะครับเพราะเพจเก่าเนี่ยเราไม่สามารถเอาคืนมาได้นะครับผมก็ขอตอนนี้เลยละกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เคยติดตามเพจ Facebook ของเราแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามเพจใหม่ของเราได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยติดตามหรือติดตามแค่ YouTube ของเราก็ไปให้กำลังใจพวกเราที่เพจ Facebook ของเราได้นะครับต่อไปนะครับมาพูดถึงลานกลางเต็นท์ที่นี่กันนะครับก้อนกรวดแคมป์สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาที่ก้อนกรวดแคมป์เนี่ยก็สามารถปักหมุด GPS มาได้เลยนะครับเส้นทางเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆนะครับเมื่อมาถึงลานแล้วนะครับจะมี3แยกแบบนี้ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นของอีกลานหนึ่งให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาก่อนจุดลงทะเบียนก็จะอยู่ซ้ายมือจุดนี้เนี่ยให้เราลงทะเบียนค่ากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยคือ150 บาทนะครับสามารถใช้แอร์เคลื่อนที่ได้นะครับสัตว์เลี้ยงเข้าได้งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มสามารถลงเล่นน้ำได้มีเสื้อชูชีพแล้วก็สามารถสั่งอาหารทานได้พอเราเลี้ยวเข้ามานะครับจากจุดลงทะเบียนนะครับก็ให้เลี้ยวขวาเข้ามาที่ลานกลางเต็นท์ที่ลานกลางเต็นท์เนี่ยเขาจะเป็นทางเดินรถแบบ one way นะครับก็คือเลี้ยวเข้ามาที่ลานจอดรถเก็บเต็นท์กลับออกไปก็วนออกอีกทางหนึ่งได้เลยต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยก้อนกรวดแคมป์นะครับเขาจะแบ่งออกเป็น3โซนย่อยนะก็คือ3ลานกลางเต็นท์ย่อยนะครับก็จะมีลานมะฝ่อลานต้นกลุ่มลานไมยราบนะครับในแต่ละลานเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำในโซนของลานนั้นๆอยู่เลยนะครับสำหรับลานแรกที่เราเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลานมะฝ่อก่อนนะครับลานมะฝ่อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลานที่กว้างมากๆนะครับและมีต้นไม้เนี่ยปกคลุม เต็มไปหมดเขาก็จะมีชิงช้าแขวนตามต้นไม้เนี่ยทั่วลานเลยนะครับพวกเราเนี่ยก็เลยเลือกกางลานมะฟอกนะครับเพราะลูกสาวผมเนี่ยเขาก็ชอบชิงช้ามากๆนะครับเราก็เลยเลือกกางลานมะฟอกที่ลานมะฟอกเนี่ยนะครับเราสามารถจอดรถที่หลังลานได้เลยแล้วก็เขาจะมีรถเข็นบริการนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าลานมะฟอกเนี่ยห้องน้ำของลานมะฟอกเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับห้องน้ำของลานมะฟอกสะอาดเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงเป็นห้องส้วมรวมห้องอาบน้ำนะครับไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะห้องของผู้ชายเนี่ยก็จะมีโถปัสสาวะอยู่ด้านข้างส่วนจุดล้างจานของร้านมะฟอเนี่ยก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำเลยนะครับบริเวณจุดของร้านมะฟอเนี่ยเขาก็จะมีจุดทิ้งขยะนะครับอยู่ด้านหลังของร้าน ส่วนเศษอาหารนะครับก็จะมีให้ทิ้งตรงจุดล้างจานได้เลยอย่างที่บอกไปนะครับลานมะฟอเนี่ยเป็นลานที่กว้างมากแล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมนะครับเป็นลานที่ร่มมากๆติดริมน้ำบริเวณริมน้ำของลานมะฟอเนี่ยจะเป็นเหมือนหาดก้อนกรวดนะครับตอนที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับน้ำก็จะลงไปประมาณนึงนะครับไปยืนแช่นอนแช่ตรงบริเวณนั้นได้แต่พอตอนเช้าเนี่ยก็คือที่เขื่อนเขาเหมือนจะปล่อยน้ำขึ้นมาเพิ่มนะครับน้ำก็ขึ้นมาสวยเลยนะครับบริเวณริมน้ำเนี่ยก็จะเป็นซุ้มกอไผ่นะครับใครอยากกางโซนริมน้ำนะครับต้องบอกก่อนว่าจุดเสียบปลั๊กไฟเนี่ยจะอยู่ท้ายลานจะไกลหน่อยถ้าใครอยากกางริมน้ำเนี่ยผมแนะนำเลยว่าอาจจะต้องมีถึงประมาณ30เมตรเลยนะครับมันจะมีตู้ไฟอยู่ตู้นึงนะครับตู้เบอร์9ตู้นั้นเนี่ยจะเป็นตู้ที่ใกล้ริมน้ำมากที่สุดของลานมะฟอกนะครับนั่นเนี่ยถ้ากางจุดนั้นเนี่ยจริงๆประมาณสัก20เมตรก็น่าจะถึงริมน้ำเลยนะครับบริเวณตู้ไฟหมายเลข9เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับจุดล้างจานนะครับถัดมานะครับถ้าขับรถเข้ามาในอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอกับลานต้นกลุ่มลานต้นกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นลานที่ไม่ได้ใหญ่มากลานนี้เนี่ยก็มีร่มเงาไม้พอประมาณนะครับสามารถจอดรถหลังลานได้เหมือนกันนะครับและบริเวณด้านหลังลานต้นกลุ่มเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับห้องน้ำโซนนี้ก็แยกชายหญิงเหมือนกันมีอ่างล้างมือล้างหน้าอยู่ด้านหน้านะครับมีจุดล้างจานนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็มีโถปัสสาวะอยู่ด้านหลังน้ำไหลแรงทุกจุดนะสำหรับจุดนี้ผมก็มาใช้บริการอยู่นะครับถึงแม้ว่าผมจะกางที่ลานมะฝ่อนะครับแต่ผมกางใกล้กับลานต้นกลุ่มนะครับผมก็มาเข้าห้องน้ำจุดนี้ได้น้ำแรงดีมากๆนะครับในส่วนของลานต้นกลุ่มเนี่ยจะเป็นหญ้าเขียวและบริเวณริมน้ำเนี่ยจะเป็นจุดที่ลงเล่นน้ำสวยมากๆถ้าใครชอบริมน้ำสวยๆนะครับบริเวณลานต้นกลุ่มเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าได้ทั้งร่มเงาไม้นะครับแล้วก็ยังได้ต้นไม้ที่เป็นลักษณะแบบแปลกๆสวยแล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยนะถัดไปนะครับจะเป็นลานไมยราบนะครับลานไมยราบเนี่ยก็คือเลยลานต้นกลุ่มไปนะครับเขาบอกเลยว่าถ้าใครจะเข้าไปกลางลานไมยราบเนี่ยก็อาจจะขนของไกลหน่อยก็คือใช้รถเข็นเข็นเข้าไปนะครับเพราะว่าจุดจอดรถเนี่ยก็จะอยู่ประมาณท้ายๆลานของลานต้นกลุ่มแล้วต้องบอกว่าเป็นลานที่วิวสวยมากนะครับเพราะว่าโซนนั้นเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ปิดทึบนะครับจะเป็นมองวิวออกไปไกลๆเห็นโค้งน้ำสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีชิงช้า นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนั้นอยู่บริเวณริมน้ำนะครับ ถ้าใครไปกางโซนนั้นเนี่ยด้วยความที่ต้นไม้มันไม่ทึบมากนะครับหญ้าก็จะเขียวสวยเลยนะครับ จุดนั้นเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งอีกอารมณ์หนึ่งที่วิวสวยนะครับ ที่ลานก้อนกรวดแคมป์เนี่ยก็คือคุณสามารถเลือกลานกลางลานย่อยๆ3ลานเนี้ยโดยที่ได้อารมณ์แตกต่างกันออกไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลานก้อนกรวดแคมป์นะครับกล้องวงจรปิดนะครับเขาก็มีทั่วลานเลย ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นลานที่ดีลานหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับลานก้อนกรวดแคมป์นะครับ ผมก็แปะหน้าเพจเขาไว้ให้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่เพจของเขาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยคิดแคมเปอร์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเพจ Facebook เป็นเพจใหม่นะครับ TikTok ก็มีแล้วก็ YouTube นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ คลิปหน้าเนี่ยพวกเราจะพาไปที่ไหนจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตามเราออกไปเที่ยวกัน ออกไปพบเจอเรื่องราวที่สำคัญ รอยยิ้มเสียงหัวใจ เราจะพาไป ให้ทุกคนได้รู้ความสุขมีอยู่รอบกาย